S-sporty คันนี้นะคะจะเป็น 4 ประตูเกรด L นะคะเรามาดูความหล่อของคันนี้กันบ้างนะคะว่าตัวตกแต่ง S-sporty นะคะตัวนี้ที่ลูกค้าไม่ได้เลือกเป็น X Series นะคะว่า S-sporty เนี่ยตกแต่งมีอะไรบ้างนะคะคันนี้นะคะจะเป็นตัว 4 ประตูเกรด L นะคะราคาจะอยู่ที่ 819,000 บาทนะคะยังมีสีบรอนซ์เงินนะคะที่ราคาเท่ากันแล้วก็จะมีสีขาวที่ราคาอยู่ที่ 809,000 บาทนะคะตัวนี้นะคะก็คือเป็นสีเทาโอเพกนะคะตัวตกแต่ง S-sporty นะคะตัวนี้เราจะได้กระจังหน้าที่เป็นสี ดำตัดแดงนะคะตัวนี้ ดำตัดแดงนะคะเป็นตัวครอบนะคะแล้วก็ไฟหน้าปี 2024 ตัวเกรด L ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะด้านล่างก็ยังเป็นชุดสเกิร์ตให้นะคะ ตัดดำแดงนะคะเรามาดูด้านล้อแม็กกันบ้างนะคะว่าคันนี้จัดหล่อจัดเต็มเนี่ยล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็นอะไรนะคะล้อแม็กนะคะจะเป็นยี่ห้อของ Nismo นะคะเป็น MK Sport ตัวนี้ที่วัยรุ่นฮิตกันมากเลยนะคะตัวนี้ก็จะมี ดุมนะคะน็อตล้อสีแดงครอบดิสลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวแบบแสบตามากเลยนะคะยางตัวนี้ลูกค้าเลือกยางใหญ่นิดนึงนะคะจะเป็น 255 50 R18 โหลดตรงนี้แค่ 2 นิ้วนะคะตัวนี้ลูกค้ายังแบบเหมือนจะลุยบ้างยังไม่แบบ จัดเตี้ยมากอะไรขนาดนั้นนะคะเรามาดูด้านข้าง สติกเกอร์นะคะตัวนี้สติกเกอร์ S-sporty ยาวมาเลยแล้วยังได้ครอบกระจกมองข้างนะคะตัวนี้ดำตัดแดงเช่นกัน ตัวนี้ก็ยังได้นะคะเป็นครอบเสาอากาศนะคะชุดแต่งของ S-sporty นะคะ ด้านข้างนะคะชุดสเกิร์ต ได้ชุดสเกิร์ตนะคะ ชุดสเกิร์ตด้านบนนะคะด้านบนได้สปอยเลอร์นะคะแต่งความหล่อให้มากขึ้นนะคะสปอยเลอร์จะเป็นโทนดำ ล้อแม็กด้านท้ายนะคะล้อแม็กลายเดียวกันเลยนะคะลายเดียวกันนะคะยางไซส์เดียวกันแต่ว่าด้านหลังเนี่ยลูกค้าโหลดแค่3นิ้วนะคะอยู่ตรงนี้แค่3นิ้วตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็ยังมี สติกเกอร์ S-sporty นะ สเกิร์ตด้านท้ายตัวนี้จะเป็นด้านข้างด้านท้ายมาดูด้านหลังกันนิดนึง สเกิร์ตยังเน้นดำแดงอยู่นะได้สเกิร์ตรอบคันตัวเกรด L นะคะก็คือ จะมีกันชนท้ายติดมาจากโรงงานนะคะเราจะต้องมีการถอดออกแต่กันชนท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะ turn ก็ได้นะคะ turn กับทางบริษัทหรือว่าลูกค้าจะเอากลับคืนไปก็ได้นะคะไฟท้ายนี่เป็นไฟท้ายปี 2024 แล้ว นะคะส่วนตัวนี้นะคะกันชนท้ายที่เราคืนให้กับลูกค้านะคะลูกค้าขอกลับ ตัวนี้ตกแต่งเรียบร้อยนะคะอีกไม่กี่สิบนาทีนะคะลูกค้าก็จะมารับแล้วนะคะดูความหล่อโดยรวม นะดูข้างหลังนิดนึง นะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ เกรด L นะคะ เบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่ เกรด L เบาะผ้านะคะ เกรด L มีให้เลือกเป็นทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเกียร์ธรรมดา ลองดูด้านในนะคะ ด้านตัวนี้ก็คือเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ เชื่อมต่อ iOS Android ได้เลยนะคะ ตัวนี้บลูทูธได้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกเกียร์ธรรมดา ดูเรือนไมล์หน้าปัดนิดนึง ตัวนี้เรือนไมล์หน้าปัดก็ ใหญ่มองดูสว่างชัดเจนนะคะ กุญแจเราได้กุญแจ 2 ดอก กุญแจจะได้กุญแจ 2 ดอกนะคะ เป็นกุญแจรีโมท เรามาดูโปรโมชั่นกันบ้างนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่ทำเกษตร ปลูกนานะคะ ชาวนานะคะ ปลูกอ้อยมันสำปะหลังหรือจะเป็นยางพารานะคะ ตัวนี้จะได้ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาท หรือลูกค้าที่รับราชการนะคะรัฐวิสาหกิจนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ ก็คือถ้ามีทั้งเกษตรหรือราชการเนี่ยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ผลิตชิ้นส่วนได้ส่วนลด 30,000 บาท ครอบครัวรถอีซูซุยกทั้งตระกูลยังให้เหมือนเดิม 10,000 บาทนะคะ คันนี้สามารถลูกค้าออกรถได้ตั้งแต่อายุ 20 ขึ้นไปนะคะ จนไม่ ถึงไม่เกิน 63 อาจจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีการผ่อนอยู่แล้วน่ะ ถ้าเรามีการผ่อนที่ตรงนะคะ ผ่อนที่ตรงก็คือเราสามารถที่จะช้าภายในเดือนได้ ตัวนี้สามารถที่จะดาวน์เริ่มต้น 5% ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าเพิ่งมีการผ่อน อย่างเพิ่งซื้อมอไซค์มาอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ผ่อนสักปีหนึ่งก่อน หรือเพิ่งเปิดบัตรเครดิตมาอยากให้ผ่อนสักปีหนึ่งก่อนนะคะ ตัวนี้จะช่วยผลการอนุมัติของไฟแนนซ์เราง่ายขึ้นนะคะ เข้ามาปรึกษาเข้ามาทักทายเซลล์หญิงก่อน เดี๋ยวจะช่วยดูในเรื่องของเอกสารให้ทีนึงนะคะว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ จะดูดันให้ทุกคันนะคะ ผ่านทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วก็เซลล์หญิงฝากเพจไว้นิดนึงนะคะ เซลล์หญิงอีซูซุปากช่องเบอร์โทร 0870602511 มีอะไรทักหาเซลล์หญิงได้เลยนะคะ